สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเตลวันนี้ผมจะมารีวิวมังงะ Skeleton Double นะครับ Double นะ โอเค ก็เป็นค่ายของสยามอินเตอร์คอมิกส์นั่นเอง เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า เอ้ย ผมแม่งเหมือนเจอม้ามืดนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรมาตั้งแต่แรกเลย คือไปเห็นมันลดราคาถูกพอดีนะครับ เรื่องนี้ก็เลยซื้อแม่งเลยไม่รู้ได้มันหกเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทหรือมันถูกกว่านั้นผมจำไม่ได้แต่มันไม่เกินร้อยเรื่องนี้ได้มาห้าเล่มจบนะเรื่องนี้นะครับไม่รู้มีอนิเมะหรือเปล่านะสำหรับเรื่องนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะอ่ะเรทสิบห้าบวกนะครับเป็นแนวแอคชั่น mystery แล้วก็โชเนนนะสยามอินเตอร์ เอส เอ็ม เอ็ม Plus ราคาเก้าสิบบาทอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะราคาแบบโอ้โหสำหรับยุคนี้ถือว่าถูกมากเก้าสิบบาทนะครับถ้ายุคนี้นะโอเคมาอ่านเรื่องย่อๆกันเลยนะครับชายคนหนึ่งเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาดโดยมีรูโหว่บนร่างและลอยค้างกลางอากาศในย่านชินกุเอ้ยชินจูกุแปดปีต่อมาอาราคาวะโยโดมิลูกชายของผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นเจอกล่องพัสดุที่ส่งถึงพ่อในวันธรรมดาวันหนึ่งที่เขาทำกิจวัตรตามปกติเมื่อโยโยโดมิเปิดกล่องก็วูบหมดสติไปก่อนจะลืมตาขึ้นมาพบหัวกะโหลกพูดได้พร้อมกับรับรู้ว่าตนได้รับพลังที่สามารถเปลี่ยนเป็น skeleton หรือมนุษย์ล่องหนแบบไม่มีสาเหตุฉันทำให้พ่อของตายเอ้ยของนายตายคำพูดของหัวกะโหลกที่แนะนำตัวว่าชื่อยามาโมโตะนั้นทำให้เวลาที่หยุดชะงักไปของเด็กหนุ่มเดินต่ออีกครั้งนะลิ้นพันเยอะไปหน่อย <laughs> เรื่องนี้อาจจะเหมือน Undertale นะไอไอตัวแซนอะแซนหรือซานมาไอตืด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 เออนะประมาณนี้นะครับอุ้ยแต่ลายเส้นสวยนะทุกคนนี่ดูดิเปิดมาก็แบบเชี่ยนี่มันโอ้โหอ๋ออันนี้คือตัวเอกเราตัวเอกเรานะครับอย่างที่บอกไปมันคือล่องหนได้แต่มันใส่เสื้อผ้าอยู่นะครับเหมือนใน My Hero Academia ไอตัวล่องหนประมาณนั้นเลยนะครับโอเค Skeleton Double เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยลายเส้นแม่งแม่งดีนะโอ้เดดีจัดเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นอาจารย์คนเขียนนะครับอ่าเหมือนเขาเพิ่งเพิ่งมาหน้าใหม่ได้เลยว่าผมไม่แน่ใจนะนี่เป็นอย่างเอ้ยอันนี้แม่งเอ้ยแต่อันนี้แม่งเฟี้ยวดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แม่งเฟี้ยวมากและนี่ก็จะเป็นเหมือนแนะนำตัวละครนะครับแต่เรื่องนี้ไม่รู้มีนางเอกหรือเปล่านะอืมไม่รู้ว่าพระเอกแม่งชอบใครกันแน่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไปจิ้นกันเอาเองกับเรื่องเรื่องนี้นี่อันนี้ก็จะเล่าย้อนมา อันนี้ก็คือพ่อพระเอกนะ เล่าว่า เออ ตายเนี่ย ตายแบบนี้ทุกคนดูดิ เชื่อดูดิ งานภาพทำเป็นเล่นไปแจ๋วนะ ม้ามืดสำหรับผมเลยเรื่องเนี้ย ไม่ไม่ไม่รู้ดังหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมแม่งมันสนุกใช้ได้นะ แต่ฉากแอคชั่นน้อยไปนิดนึง ดูฉากแอคชั่นดูไม่หวือหวาเลยด้วย ถ้าเทียบกับเรื่องแนวโชเนนอื่นๆนะครับ อันนี้แปดปีต่อมา แต่ก็จะมีแนวแก๊กฮาตลกอยู่นะครับ ช่วงแรกๆ ช่วงหลังๆนี่ก็จะซีเรียสนิดนึง แต่ไม่ได้มีดราม่าอะไรขนาดนั้น มีนิดๆ พระเอกมีน้องสาวเลยนะ เรื่องนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงแรกก็จะเป็นการเล่าปมของพระเอก อ่า อันนี้อย่างที่บอกว่าเปิดเจอกระดูก อ่า นี่ ประมาณนี้เลย นี่ตัวกระดูก อันนี้ก็คือพระเอกได้พลังแล้ว แม่งเร็วมากไม่ยืดเยื้อนะครับ เนื้อเรื่องดำเนินเร็วมากในช่วงแรก ได้รับพลัง เพราะถ้าเป็นเรื่องอื่นโหก็จะได้พลังแม่งเกือบจบเล่มหนึ่งแล้ว เออ นะ โอเค เข้าดูประมาณนี้สำหรับลายเส้น นี่ สวยนะครับ สวย เดี๋ยวดูท้ายเล่มว่าได้อะไรมั่ง นี่พิมพ์เป็นภาษาไทยสองห้าหกนะครับผม ไม่รู้ตีพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่สำหรับเล่มนี้ โอเค เนี่ยเรื่องนี้ลองไปหาซื้อกันได้ น่าจะยังมีโปรโมชั่นอยู่นะ น่าจะยังไม่หมด เราไม่หาซื้อมาได้เรื่องนี้เป็น recommend เลย ว่างๆหาอ่านได้สนุกอยู่ทุกคน แต่ในไอแต่แอคชั่นอาจจะบู๊ไม่ค่อยดีเท่ากับเรื่องอื่นๆ ในแนวเดียวกันอะนะ แนวโชเนน แต่เนื้อเรื่องก็ดูรวบรัดไปไปนิดหนึ่ง ดูพระเอก แม่งยังไม่ค่อยโชว์พลังโหดอะไรนะครับ เออ เหมือนลูฟี่เงี้ย ลูฟี่แม่งยังมีความโกรธแบบ โอ้โห เกียร์ห้า เกียร์สี่ อันนี้ มันดูยังไม่ค่อยพัฒนาตัวเอง เหมือนจะพัฒนานะ แต่ก็แบบ ยังเห็นไม่เต็มที่ ยังไม่ ยังไม่จะจุด อะไรนะ จุใจอ่ะ เออ มันใช้แค่แป๊บเดียวเองอ่ะ แล้วแม่งก็จะจบแล้วอ่ะ โอ้โห เนี่ยข้อเสียของเรื่องนี้คือแม่งไม่จุใจเลย พระเอกใช้พลังสำหรับผมยังไม่จุใจสำหรับผมเลย แต่เรื่อง เรื่องนี้อาจจะถูกใจของคนอื่นก็ได้ แต่มันก็ถูกใจมันก็สนุกแหละ แต่ว่ามันยังไม่จุใจสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ โอเค พูดซ้ำไปซ้ำมาวกวนแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา โอเค ยังไงลองไปซื้อกันมาได้สำหรับเรื่องนี้ ไม่เกินร้อยบาทนะครับ หลักสิบแหละ หลักสิบราคาถ้าจำไม่ผิด โอเค ฝากกดถูกใจให้ด้วย ถ้าชอบก็กดติดตามได้หรือแชร์ไปให้คนมาดูได้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือให้ปรับปรุงแก้ไขบอกมาได้ ใต้คอมเมนต์วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลากันไปก่อน <laughs>